ขณะนี้ท่านกำลังฟัง ยุทธการฟ้าผ่าจากละครสยาม81ละครสยาม81
หัวหน้าครับ
อะไรวะวิน
ขออนุญาตพักสักนิดนะครับผมเราปวดท้องเสียดท้อง
โอ้ย ทำไมมาเสียท่อตอนลาดตระเวนวะฮะ
ผมไม่ได้แกล้งท้องมันเสียดเองนะครับผม
เอาล่ะไม่ต้องพูดมากนะ อนุญาตพัก5 นาที แล้วออกลาดตระเวนกันต่อนะ ก่อนพักตรวจบริเวณให้รอบคอบ ทุกคนจะต้องหูไวตาไว เรามีกัน8 คน อย่าให้ลดน้อยลงกว่านี้อีก
เรามีด้วยกัน9 คนครับหัวหน้า
ก็เห็นอยู่แล้วว่า8คิดว่าฉันนับไม่ถูกไงวะวิน
ทำไมหัวหน้าไม่นับตัวเองด้วยนะครับ
จริงเว้ย เลยมาอาสาสมัครทหารพรานกอกนาคเงิน หัวหน้าชุดลาดตระเวนเพื่อหาข่าวและล่าสังหารซะแล้ว
นี่เราลาดตระเวนอยู่ไหนล่ะครับหัวหน้า
วังน้ำเขียว เขตพื้นที่กองทัพภาคที่2
ลาดตระเวนในป่าไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่นี่ภูเขาสลับซับซ้อนเล่นเอาลาไปหมดเลยผม
ทหารพรานมีการบ่นเว้ย
พูดให้ฟัง
ไม่ได้
หัวหน้า
พูดไป
หัวหน้ารับราชการเป็นทหารพรานมากี่ปีแล้ว
2 ปีพอดี ถามมา
เรา มีคนเขาชมหัวหน้านะ
ใคร
เยอะแยะ เขาว่าหัวหน้ามีความริเริ่มมีความอดทนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมีลักษณะของความเป็นผู้นำดีพอสมควรเลย
โอ้เข้าใจยกย่องกันดีเว้ย ถ้ารู้ว่าใครเป็นคนพูด พอวันหน้าต้องตามไปให้สักหน่อยซะแล้ว
หัวหน้า
บ้าเรียกจริง มีอะไรจะชมอีกอะ
ไม่มีอะไรชมนะแต่อยากจะถาม
อะไร
ว่าทางกรมมีโครงการจะส่งหัวหน้าเข้าเรียนนักเรียนใน10ใช่ไหม ถ้าเรียนจบเป็นที่หนึ่งของรุ่นก็จะส่งตัวเข้าเรียนโรงเรียนในร้อยจปรด้วยนับว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็หายากนะครับหัวหน้าครับ
ใช่ ทางกรมมีโครงการอย่างนั้นจริง แต่ไม่ใช่เฉพาะฉันคนเดียวนะ ทหารพรานทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันหมด แม้แต่ตัวแก ขอแต่ว่าให้ใช้ความพยายามบากบั่น โดยยึดถือคำขวัญของผู้บัญชาการทหารบก ที่เคยกล่าวไว้ว่ามีวิชามีวินัย สองประการนี้ จะช่วยให้ทหารทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต และสามารถปฏิบัติรับใช้ชาติได้อย่างสมบูรณ์
ใช่ว้าย
ฮะ
เฮ้ย
หลบไปที่กำลัง
ไปเราไปไป เราถูกลอบทำร้าย รถไฟไหน
จะไปไหน ก็ฝ่ายไม่หวังดีต่อชาตินั่นแหละ ทุกคน
จะว่าไงวะ
กระจายออกไปหน้ากระดานนะอย่ายิงจนกว่าจะสั่ง
มองไม่เห็นตัวสักคนรอบข้างมีแต่ป่า หนาทึบไปด้วยแมกไม้
นั่นแหละ พวกมันหลบซ่อนอยู่หลังแม่ไม้แหละ
โอ้ยมันใช้ระเบิดแล้วยิงไม่ต้นไม้ใหญ่เลย
อย่าเพิ่งลุกเข้าไปนะ
เอาต่อนะ
อย่าเข้าไปที่ต้นไม้ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวางระเบิดไว้หรือเปล่า
โอ้ยวางไว้แล้ว
ใจเงี้ยเรามากนะระวังให้ดี
งั้นยิงต่อต่อมาเสียหัวหน้า
อย่าว่างอย่าว่าง
ทำไมล่ะ
อย่างโง่เลยนะ เราซุ่มเงียบไว้อย่างเงี้ย มันจะได้ไม่รู้จุดที่ตั้งของเรา
มันรู้จะเป็นอะไรไปเรา ยิงมาให้แหลกไปเลย
แต่รู้ไหมว่ามันมีกำลังมากแค่ไหน
ไม่รู้
มันจะต้องมากกว่าเราแน่นอน
หัวหน้ารู้ได้ไง
จากเสียงย่ำพื้นหญ้าเนี่ย เสียงปืนที่ยิงอยู่รอบด้าน รวมทั้งเสียงปืน M79 ที่มันยิงมาทางเราอย่างถี่ยิบ ส่วนไปเราล้วนแต่ M16 ทั้งนั้น
แต่ของหัวหน้าพิเศษกว่าเพื่อน
พิเศษยังไง
M16 ก็จริง แต่ใต้ลำกล้องมีท่อสำหรับยิงกระสุน M79 ได้อีกด้วย เรียกว่าหัวหน้ามีปืนสองชนิดสามารถทำการได้ในเวลาเดียวกัน อ้าว นั่นขาดุบมาทำไมเอ้า
ไงเราถูกล้อมแล้วนะ
ก็รู้
ฉันรู้ใจเย็นนะ
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปอยู่อย่างนี้ตายแน่ๆเลยครับ
ใครบอกนะจะอยู่อย่างนี้ ฟังให้ดีนะ
กดเอาไว้ให้
เราต้องการเห็นตัวมัน ไม่ต้องการยิงอย่างเดาสุ่ม
เราได้ยินเสียงมันเดินหรือวิ่งสูบสาบอยู่นะ
เท่านั้นยังไม่พอหรอกเพื่อน เราต้องเห็นให้ชัดแน่นอนกว่านี้อีก
ไม่เห็นชัด
เราจะได้มายิงส่งเดช
เฮ้ยจะทำไมดีวะ
เราต้องการผล การที่พวกเรากระจายกำลังออกเป็นหน้ากระดานอย่างนี้ ฉันว่าพอควรแก่การหลบหลีกการตายหมู่ได้ในขั้นต่อไป
ทำไมครับ
เรากำลังจะโอบล้อมมันนั่นเอง
มันเยอะกว่าเรา
โอบล้อมพวกมันอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกแล้ว เรากำลังจะโอบล้อมมัน ความใจเย็นความไม่ขี้ขลาดตาขาว จะทำให้เราสามารถพ้นความตายได้
จะทำอะไรก็สั่งเลยหัวหน้า
ฉันจะสั่งเดี๋ยวนี้แล้ว กลับไปบอกพวกเราว่า พยายามตีฝ่าไปทุกด้าน ทำทีเหมือนกับว่าเรามีกำลังมาก ยิงเป็นชุดซะก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกไปเข้าใจไหม ส่วนฉันอยู่ที่นี่
ไม่ไหวด้วยนะครับ
ฉันต้องอยู่ที่นี่ เพราะฉันเป็นหัวหน้าชุดเป็นผู้นำแก อะไรต้องเสี่ยงตายฉันต้องทำก่อน อย่าพูดห่วงเลยนะ ทำตามฉันสั่งแล้วกัน ฉันจะอยู่ที่นี่ ทำให้มันเข้าใจว่ากำลังส่วนใหญ่ของเรายังปักหลักอยู่ที่นี่
ต่อไปครับหัวหน้า
เมื่อพวกแกตีฝ่าไปได้แล้ว คราวนี้
คราวนี้ทำไมครับ
เราก็ทำหน้าที่โอบล้อมมันบ้างนะที่ ดูทีแล้วว่า มันจะทนการล้อมบีบของเราไหวไหม
ตกล้อ
เพื่อนร่วมตายก็ค่อยกระจายกำลังออก กว้างออกไป ปืนในมือไม่ได้ยิงแม้แต่เพียงนัดเดียว หน่วยลาดตระเวนทั้งชุดเป็นที่ไว้วางใจ เราฝึกและเลือกกันมาทุกคน สามารถรู้ถึงใจของกันและกันได้เป็นอย่างดี ทีนี้เป็นหน้าที่ของเราบ้าง ถอยห่างจากที่เดิม2 เมตร เป็นพุ่มไม้ไม่โปร่งไม่หนา ดึงเอากระสุน M79 ที่จากเอวออกมา บรรจุเข้าที่ ดึงมาวางไว้ข้างตัวอีก2 นัดในยามฉุกเฉิน การฉับไวและการแข่งกับเวลา เป็นเรื่องสำคัญและมีความหมายต่อชีวิตมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิด จะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว มีกระสุน M16 อยู่10 ตับ ยิงอย่างประหยัดและหวังผล คงสู้กันได้หลายตั้ง M79 อยู่ด้วยกัน10 นัด สามารถจะทะลุทะลวงและหยุดชะงักฝ่ายนั้นได้เป็นอย่างดี ก็อยากจะลองดีกับมันเหมือนกัน ว่าพวกมันจะมีความสามารถการรบแค่ไหน และอยากจะพิสูจน์ความสามารถของทหารพราน ให้พวกมันเห็นได้อีกด้วย โอ้ ให้พวกมันยิงเข้าไป ทางนี้ทำให้เห็นตัว ไม่อยู่ในระยะได้ผลแล้วจะไม่ยิงออกไปแม้แต่นัดเดียว แต่ถ้าเห็นตัวจะยิงทันที และถ้าเห็นตั้งแต่3 คนขึ้นไป ทหารพรานอย่างกอบนาคเงิน จะทะยานเข้าใส่ทันที ตอนนี้ยังไม่อาจจะรู้ได้ว่า ลาดตระเวนแต่ละคน จะสามารถกลบหลีกหรือตีฝ่าไปได้สำเร็จผลแค่ไหน ได้ยินแต่เสียงปืนฝ่ายศัตรูรัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งสี่ทิศที่มันล้อมอยู่ มันก็หวังผลไม่อย่างเราเนี่ยหรอวะ ต้องกวาดให้เรียบ สักครู่เถอะมึง จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไป กระสุนปืนหลายสิบนัด แหวกอากาศตัดกิ่งไม้และยอดหญ้าปลิวว่อน ต้องหมอบตัวสงบนิ่ง แต่ในตาเลือไปทางขวาทีซ้ายทีช้าๆระมัดระวัง เสียง M16 ดังจากทิศใต้2-3 นัด แสดงว่าการปะทะเพื่อหลบหลีกของเพื่อนได้เกิดขึ้นแล้ว ขณะเดียวกับคุณนาก้า ตามขึ้นเป็นชุดแล้วชุดเล่า ขอให้เพื่อนรอดพ้นไปทีข้างหน้า ดังจากทุกทิศ ได้มีการปะทะเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีใครสักคนเดียว สามารถหลบหลีกออกไปโดยฝ่ายมันไม่รู้ เอาดูวะ เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องตัดสินใจกันแล้ววะ และกระสุน M79 ใส่เข็มขัดย่าม คว้า M16 ขึ้นมา ตั้งเป้าหมายไปทางทิศทางที่แน่ใจว่าพวกมันหลบซ่อนอยู่ หรือทางมึง ไม่รู้ดีรู้ชั่วกันแล้ววะ มึง ได้ผลเว้ย มันอยู่ไหน โอ้ย เอาเลยสิวะ มารู้ที่ซ่อนแล้ว ป่าทั้งป่าเกิดความบริเวณขึ้นแล้ว ปืนทุกทิศยิงเข้าใส่ไม่หยุด อาจจะอยู่ให้โง่หรือวะ ต้องออกวิ่งตามปลาหลบหลีกกระสุนที่วะ จะต้องวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จะเรียกว่าเป็นการประจานบานก็ได้ ต่างฝ่ายต่างห่างกันไม่เกิน10 เมตร เห็นตัวกันบ้างไม่เห็นบ้าง แต่อำนาจการยิง M79 ที่กำมนาจก็ทั้งป่าเมื่อกี้นี่ กับเสียงร้องโอดโอยของพวกมัน ทำให้พวกมันแตกตื่นขึ้นมาเหมือนนกป่าที่ตกใจไม่มีผิดเลย สิ่งที่หวาดกลัวเป็นที่สุดในขณะนี้มีอย่างเดียว ไม่ใช่กระสุนปืน ไม่ใช่ระเบิดสังหาร แต่มันเป็นกับระเบิด ถ้าถูกเข้าแล้วขาอาจจะขาดทั้งสองท่อนก็ได้ แต่จากประสบการณ์ อยากเชื่อว่าคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้ ไม่ได้คิดวางกับระเบิด หากแต่ต้องการซุ่มยิงซุ่มโจมตีมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจนะ ต้องระวังไปทุกย่างก้าว สายตาสอดส่ายมองหาศัตรู ที่มันพร้อมจะฆ่าเราได้ทุกเวลา เพราะต่างก็มีอาวุธใกล้เคียงกัน อยู่ที่ว่าใครจะกล้า ใครจะทำกันได้ก่อน มือทั้งสองจับM16แน่น วิ่งและถลาอยู่ไปมาตามแนวของป่าทึบและต้นหญ้าที่สูงท่วมหัว ทั้งที่พื้นราดชันและลาดต่ำ กระสุนก็ไม่รู้ว่าปลิวมาจากที่ใดเฉี่ยวฉิวใกล้ตัว เอาละวะ ยึดหินก้อนนี้ละวะหลบดูเหตุการณ์ก่อน ถ้าพวกมันตามมาแล้วก็ จะยัดกระสุน M16 ใส่หน้าอกมันสัก2-3 นัด อ๋อโน่น ข้างหน้าน่ะปะทะกันยังหนัก เพื่อลาดตระเวนไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีประการใดบ้าง ที่ตรงนี้ ที่กำลังซ่อนตัวอยู่นี่ แน่ใจว่าไม่ใช่บริเวณที่มันจะเข้ามาล้อมแน่นอน ผมจะต้องลองเสี่ยงสุดสัญญาณซะก่อน เอาละวะ ถ้าคนหูไม่หนวกก็คงได้ยินสัญญาณนี้ เอ๊ะ ทำไมไม่มีเสียงตอบโต้อะไรเลย ลองใหม่ทีสิ ฮะ เสียงคนวิ่งหรือวะ เอาละวะ ปืนพาดบนโขดหินนี่ละวะ นิ้วสอดอยู่ในโกงไกปืนเตรียมพร้อม พวกมันโผล่ขึ้นมาเป็นแดกกระสุนแน่มึง เชื่อว่าจะยิงไม่ผิดแน่ เฮ้ยหยุดนะ เอาM16ไปแดกกันมึง
ไอ้ นี่หน่วยลาดตระเวน
อ้าว พวกเดียวกันนี่หว่า เกือบลั่นไกลแล้วมั้ยล่ะ
โธ่หัวหน้าทำไมใจเร็วนะ ลั่นไกลพวกเราสองคนก็เสร็จนะสิ เมื่อกี้เราสองคนล่อมันซะสาม อีกหนึ่งขาลากเลือดสาดไปเลย
ดีแล้วคนอื่นน่ะ
กำลังแหวกวงล้อมอยู่ โน่นมาแล้ววิ่งมากันอีก4 คน ดูเหมือนจะบาดเจ็บกันมาด้วยนะ
ใครเป็นอะไรบ้างอ่ะ
ผมถูกยิงที่แขนครับ
ผมถูกเขาที่ขาทะลุไปเลยฮะ
ช่วยกันเอาผ้าพันแผลหน่อย
ช่วยกันเอาไว้ช่วยกันหน่อย
มากันครบแล้วใช่ไหม
ครับพวกเราขาดไปคนนึงครับ
สงสัยจะเป็นไอ้วินครับ
ไอ้หวิน มันถูกยิงหรือเปล่า
ไม่รู้สิครับเมื่อตอนปะทะกันได้ยินเสียงร้องเหมือนกันทีแรกนึกว่าเป็นเสียงคอมมิวนิสต์ไม่นึกว่าจะเป็นไอ้วินนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถึงจะกลับไม่ได้
เอาไอ้วินออกมาก่อนนะครับ
แน่นอน เราต้องเอามันออกมาให้ได้ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม ไปทุกคนตามมา
ขณะนี้ท่านกำลังฟัง ยุทธการฟ้าผ่าจากละครสยาม81